คุณราศีเมถุนครับออกรถใหม่ยังไงนะครับให้ดวงมันพุ่ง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 เหมือนบั้งไฟพญานาคเนี่ยวันนี้ผมมีคำแนะนำดีๆมาฝากครับ สำหรับคุณราศีเมถุนที่อยากจะออกรถใหม่นะครับในเดือนกุมภาพันธ์ 2569 เนี่ยนะครับผมมีวันดีๆวันเฮงๆมากๆเนี่ยมาฝากกันนะครับมีวันไหนบ้างนะครับก็ต้องบอกนะครับมีวันจันทร์ที่2มีวันศุกร์ที่13และวันพฤหัสที่19 3วันนี้นะครับรวยๆเฮงๆปังๆเลยนะครับออกรถ3วันนี้นะครับดวงจะพุ่ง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 เหมือนบั้งไฟพญานาคเลยนะครับลองออกดูนะครับ แล้ววันไหนควรจะหลีกเลี่ยงบ้างนะครับก็ต้องบอกนะครับเดือนนี้นะครับมี3วันนะครับแนะนำให้หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยนะครับเพราะออกรถใน3วันนี้ดูไม่ดียังไงก็ไม่รู้นะครับมีวันอะไรบ้างนะครับมีวันอาทิตย์มีวันพุธกลางคืนนะครับกลางคืนหมายความว่ายังไงนะครับก็หมายความว่าหลังจาก 18 นาฬิกาไปแล้วนะครับอย่าออกรถเลยนะครับไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้นะครับแล้ววันเสาร์นะครับ3วันนี้นะครับหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเถอะแล้วถามว่าสีมงคลมีอะไรบ้างนะครับก็สีเขียวสีส้มสีทองและสีเหลืองเข้มๆเนี่ยนะครับสีสีเนี่ยดีๆมากๆเลยครับ สำหรับท่านทั้งหลายนะครับที่ตอนนี้กำลังอยากจะหานะครับฤกษ์มงคลในการย้ายบ้านเปิดกิจการใหม่ซื้อรถใหม่นะครับหรือฤกษ์มงคลอะไรก็แล้วแต่นะครับทักผมมานะครับผมมีฤกษ์ดีๆมาแนะนำคุณนะครับ ตลอดจนนะครับถ้าตอนนี้มีปัญหาอุปสรรคในชีวิตมากมายและไม่รู้จะปรึกษาใครนะครับทักผมมานะครับผมมีคำตอบดีๆรอคุณอยู่ครับ